พาใจเข้าวัด เสียงแห่งธรรมนำชีวิต ขอเชิญท่านสาธุชนผู้สนใจในธรรม ร่วมฟังธรรมโดย พุทโธโลยี สำนักพิมพ์พระพุทธศาสนาประกาศ ร่วมจรรโลงพระพุทธศาสนาเพื่อสร้างสรรค์สังคม
วันนี้ตรงกับวันที่สิบ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรามาพูดเรื่องของความที่ เราถูกกระแสโลกนำพาจิตมาตลอด ด้วยความหลงยึด แสวงหาแต่สิ่งที่อยู่ภายนอก เขาเรียกว่าวิ่งตามอนาคต หรือวิ่งตามความอยากนั่นเองเนาะ เพราะว่าจิตขาดสติปัญญา เลยโดนกิเลสความโลภโกรธหลงนำพา แล้วก็ใช้ชีวิตกันด้วยความประมาทหมดเลย โดยการไม่รู้เท่าทันกิเลสทั้งหลายหรือความอยากทั้งหลายเนาะ คราวนี้เราก็ต้องมีสติปัญญานะมาสอนจิตเรา ว่าให้หยุดบ้าง สงบลงบ้างเพื่อพิจารณา ส่วนของการพิจารณา ก็ให้รู้ไว้เลยว่า เราเนี่ย เกิดมาพร้อมกับกายใจเนี้ย มากับความไม่รู้ ถ้ารู้ป่านนี้เราก็บรรลุนิพพานกันหมดแล้วเนาะ อ่า ดับทุกข์ไปแล้ว พ้นทุกข์ไปแล้ว เนาะ ฉะนั้นเราก็ต้อง มาพิจารณาให้ดี หลงมาตั้งแต่เล็กจนโตมาจนได้มี การปฏิบัติ ได้ภาวนาเข้ามาเรียนรู้ธรรม อย่าให้เสียโอกาสในการเรียนรู้นะ แม่ชีก็เช่นกัน ก็เสียโอกาสการเรียนรู้มาตั้งแต่เล็กจน จนโตจนจะแก่อยู่แล้วเนี่ย แก่แล้วนะ อ่า เมื่อได้ปฏิบัติก็ทำการละกิเลสตัณหาอุปทานมาตลอด เพราะกลัว กลัวที่จะเกิดอีก คราวนี้เราก็ต้องมาดูว่าเหตุไหนที่ทำให้เราต้องเกิด ก็คือความยึด ถ้ายึดมันเกิดในใจในจิตในใจเราแล้วนะ อ่า เกิดอะไร อ่า ยึดดีก็เกิดเป็นเทวดา แต่ในร่างกายมนุษย์ ยึดไม่ดีมันก็เป็นไปตาม ความยึดนั่นคืออบายภูมิ เปรตอสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน สัตว์นรก แต่ถ้ายึดในความที่เฉยๆกลางๆนั่นก็เป็นพรหมนะ เห็นไหม ยังไม่ตายเลยนะ เขาเรียกว่าร่างกายนี้ยังไม่ตาย แต่มีการเกิดการตายอยู่ในจิตเราตลอด เขาเรียกว่าสิ่งเกิดดับ ฉะนั้นถ้าเรารู้แล้วว่าสิ่งเกิดดับเป็นภพ แห่งจิตนี้เป็นวัฏฏะสงสารในจิต เราจะกล้าไหม จะกล้าที่ไปยึดในรู้ไหม เพราะเราเกิดมาเนี่ยมันก็มีความรู้ติดตัวมาแล้วนะเขาเรียกว่าความรู้แบบอวิชชาความไม่รู้ตามความเป็นจริงมันก็คือการรู้ แบบยึดนั่นแหละ ก็ถูกสอนกันมา ยึดว่ากายนี้เป็นเราความรู้สึกเป็นเราไม่ต้องสอนก็รู้นะ หิวก็ร้องแล้วร้องหานมแล้วนะ ร้อนก็เกิดความร้อนก็เกิดความไม่พอใจแล้วนะเด็กๆอ่ะเขามีความรู้สึกนึกคิดหมด จนในที่สุดถูกสะสม ความจำกลายเป็นอดีตไปเรื่อยๆจนโตขึ้นมาเรื่อยๆก็สะสมความจำความปรุงแต่งทั้งหลายความคิดเป็นตนของตนไปหมด นะแล้วแต่บุญกรรมที่สร้างกันมาจึงมีบารมีแตกต่างกันไปบรรลุธรรมก็แตกต่างกันไปด้วยความรู้ตามความเป็นจริง เราก็ต้องมารู้ว่าความรู้ตามความเป็นจริงนั่นคืออะไร นั่นคือเราถอดถอนอวิชชา จนกลายเป็นวิชาแต่มันก็ต้องมีเขาเรียกว่าเครื่องมือนะ ในเรื่องของความอดทนขันติวิริยะความเพียร เคยได้ยินกันใช่ไหมเรื่องของ บารมีน่ะเราก็ต้องสั่งสมบารมีเนาะ บางทีก็บวชเนกขมมะนะเป็นพรหมจรรย์เพื่อที่อะไรไปถือศีลห้าศีลแปดเพื่อให้ได้เป็นบารมี ในความที่มีความเป็นปกติของจิตทานบารมีเห็นไหม แล้วแต่ว่าเราทำถึงขนาดเป็นทานบารมีทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมี เช่นกันศีลบารมีศีลอุปบารมีศีลปรมัตถบารมีเห็นไหมอ่าตามบารมีที่สั่งสมกันไปวิริยะบารมีก็ดูกันไปตามสติและปัญญา นะคะสั่งสมไปเพื่อการสร้างเสริม อ่าสร้างเสริมสติปัญญาเป็นตัวหนุนนะเป็นอินทรีย์ที่เป็นเป็นตัวหนุนในการตัดกิเลส โลภโกรธหลง อ่า เขาเรียกว่าเป็นตัวสกัด ความอยากทั้งหลาย อ่าด้วยเช่นกันเพื่อไม่ให้เกิดความยึดเป็นภพ ให้แก่จิตเรานะ ฉะนั้นเราต้องทวนกระแสโลกกระแสโลกก็พาให้เรายึดรู้สิ่งไหนยึดหมดเลยตั้งแต่เล็กจนโตถูกสอนให้ยึดให้รู้ให้จำว่าเนี่ยเป็นของตัวเอง อ่าเป็นความรู้เป็นความเป็นอารมณ์เป็นความจำเป็นร่างกายเพื่อยึดตนนั่นแหละอุปทานนะในการยึดถือก็เลยสร้างสมแต่สิ่งที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นมายา ถูกหลอกนะ ถูกหลอกเพราะความไม่รู้ฉะนั้นเมื่อเรารู้แล้ว นะปัจจุบันเนี่ยเรามีสติระลึกรู้กับปัจจุบัน เพื่ออะไรจะได้ไม่ไปหลงยึด อ่าอยู่กับปัจจุบันในการกระทำในการพูดในการคิด อ่า นั่นคือทางเดินแห่งมรรคทั้งหมดเลยอันเริ่มต้นจากสัมมาทิฏฐิ ความเห็นชอบนะอ่าก็ไล่ไปเลยนะสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธินั่นคืออยู่ในบทสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตร สรุปโดยย่อคือศีลสมาธิปัญญา ถ้าเรามีสติปัญญาในการเดินตามมรรคอยู่ทุกขณะ ยังไงก็บรรลุอะไรอริยะแน่นอน เนาะขอให้ทำเถอะ ปฏิบัติเถอะ อย่าไปเรียนรู้และจำอย่างเดียวหมดสิทธินะ ไปเรียนรู้และจำอย่างเดียวแบบกระแสโลกที่เขาทำกันเขาเรียนกันอย่างนั้นน่ะ จบ จบอนุบาลประถมมัธยมปริญญาจนถึงปริญญาเอกด็อกเตอร์จนกลายเป็น อันสูงสุดแห่งวิชาเรียนทางโลกนะ ยังไงก็ไม่พ้นทุกข์นะ เพราะการพ้นทุกข์เนี่ย ไม่ใช่การยึด หรือรู้มากๆ แต่เป็นการละความรู้เห็นไหม ไม่ใช่ไม่ให้รู้นะแต่ไม่ให้ยึดในความรู้นั้นเป็นตนของตน ถ้ารู้ในเรื่องร่างกายเป็นเราอะ สุดท้ายถ้าร่างกายเจ็บป่วยก็ต้องทุกข์ ถ้าเราไปรู้เรื่องความรู้สึกนึกคิดความโกรธทั้งหลายความไม่พอใจเป็นเราอะ เห็นไหมถ้าไปยึดก็ทุกข์อีกแล้ว นะเดี๋ยวก็สุขเดี๋ยวก็ทุกข์วิ่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วแต่ความพอใจไม่พอใจ มันกลายเป็นวิ่งยึดวิ่งถือกันอยู่อย่างนี้เขาก็เรียกว่าภพในจิตมันสะสมนะ มันจะมีเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเวรนายใช้อยู่ในนั้นตลอดเนาะเพราะอะไรเราสร้างกรรมอยู่ตลอดเวลาทางกายวาจาและทางใจ นะคะความจำสะสมความจำกลายเป็นยึดมั่นถือมั่นกันไป มีความเห็นความคิดปรุงแต่งเป็นอัตตากันไป โดยการวัดเทียบกันที่ความรู้อีกแล้ว นะคะฉะนั้นอย่างเดียวที่เราจะต้องมาแก้ไขก็คือละซึ่งความรู้ ยังรู้อยู่เหมือนเดิมขันธ์ห้าเราก็ยังอาศัยเขาอยู่แต่อาศัยใช้อย่างถูกต้องอันเป็นสัมมาไม่ใช่มิจฉา อ่าไม่ใช่ความเห็นผิดแต่ใช้ในทางที่ถูกในการเดินมรรคองค์แปดนั่นละศีลสมาธิปัญญาโดยมีสติปัญญานำทางนะไม่ใช่มีกิเลสตัณหานำทาง มันผิดทางนะมันเป็นการหลงยึดฉะนั้นเราจึงต้องมีสติปัญญาสอนจิตให้ตื่นขึ้นมา มันนอนเนื่องอยู่ยึดในวิญญาณนะนะ เพราะความไม่รู้ยึดอวิชชานะจิตนะ ก็เลยกลายเป็นไปเอาวิญญาณความรู้ทั้งหลายเป็นตนเมื่อวิญญาณไปรู้สิ่งใดจิตก็วิ่งตามรู้และยึดหมดเลยซึ่งจริงๆแล้ววิญญาณก็เกิดดับ ก็กลายเป็นยึดตอนตอน มีความสุขก็ยังดีนะไปยึดตอนมีความทุกข์ก็ตกอบายภูมิเลยฉะนั้นระวังเรื่องการยึดว่ามันเป็นภพอันตรายมาก เมื่อเรารู้ทางตรงนี้แล้วก็จงระวังอย่าประมาท อ่าถ้าเกิดความรู้ขึ้นมาเนี่ยทางตาหูจมูกลิ้นกายหรือรู้ทางใจเนี่ยให้ระวังไว้ก่อนเลย อ่า เอาความรู้นั้นสละออกแล้วรู้ใหม่อย่างมีสติ นะให้มีตัวเว้นว่างนิดหนึ่งกรองก่อนนะเขาเรียกวิตกวิจาร หาเหตุผลก่อนว่า รู้แล้วแล้วเราจะกระทำออกไปแบบไหน หรือจะพูดออกไปแบบไหนไม่ใช่พอรู้ปุ๊บก็สวนกลับเลยอันนั้นเขาเรียกว่าขาดสติ แต่ถ้ารู้แล้วทางตาหูจมูกลิ้นกายใจมีการรับรู้ทางความรู้สึกนึกคิดความจำ เราก็ต้องมาพิจารณาก่อน นั่นเป็นธรรมของพระโสดาบันนะ ซึ่งเป็นผู้มีเหตุและผล ก่อนที่จะกระทำสิ่งใดๆออกไปต้องมีสติรู้และอาศัยขันธ์ห้าเป็นเครื่องมือในการนำพา อ่าอย่าให้กิเลสนำพาจิตหรือกิเลสนำพาโดยอาศัยขันธ์ห้าไปในทางที่ผิดเป็นภพชาตินะนั่นคือการยึด ที่แม่ชีมักพูดว่ารู้เพื่อละคืนสู่โลกหมายความว่ารู้สิ่งใดก็อย่าเพิ่งยึด ละคือการไม่ยึดนะคะ เมื่อไม่ยึดมันจึงไม่เกิดภพที่จิต แล้วสร้างความรู้ใหม่ เป็นความรู้ที่เป็นวิชานะเห็นไหมเขาเรียกว่าไม่ประมาทกับการใช้ขันธ์ห้าใช้เครื่องมือนี้อย่าง อย่างมีสติและปัญญา เครื่องมือนี้ก็คือขันธ์ห้าเพราะจิตยังอาศัยขันธ์ห้ายังอยู่กับโลกใบนี้ปฏิเสธไม่ได้นะ แต่อาศัยแบบไม่ยึดเข้าใจนะคะอาศัยแบบไม่ยึดก็คือ มีสติปัญญาพารู้นั่นเอง แล้วอยู่กับปัจจุบันโดยมีลมหายใจก็ได้มีพุทโธก็ได้ยุบหนอพองหนอให้อยู่กับปัจจุบันขณะอยู่แบบไหนเดินอยู่ก็ให้รู้ คิดอยู่ก็ให้รู้อย่างมีสติปัญญานั่นคือไม่หลงเขาเรียกว่าไม่ส่งจิตออกไป ไม่ใช่เดินอยู่นู่นไปคิดเรื่องนู้นมันไปคนละทิศละทางนะทางกายวาจาใจไปคนละทิศละทางฉะนั้น การปฏิบัติเราต้อง control control ให้ได้นะเขาเรียกบังคับด้วยสติและปัญญาสติปัญญาเนี่ยสติมีหน้าที่ในการนำพายับยั้ง บังคับ ให้ไปในแนวทางของมรรค ให้ไปในแนวทางของศีลสมาธิปัญญาอ่าประหารกิเลสนะสติเนี่ย ฉะนั้นจึงต้องอยู่กับปัจจุบันขณะ จะได้ไม่ต้องไป หลงคิดหลงยึดในสิ่งต่างๆเพราะอะไรเพราะเมื่อเรามีสติมีปัญญาสติในการระลึกรู้ปัญญาในการละวางละความยึดมั่นถือมั่นนั่นเองเท่ากับว่าสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นย่อมดับ เคลียร์ไปทีละเรื่อง ทำเรื่องนี้อยู่ อ่าต้มน้ำต้มท่าอยู่ก็ให้รู้ว่าต้มน้ำอยู่อ่าเมื่อต้มน้ำแล้วก็ต้องปิดแก๊สถูกไหมเปิดแก๊สก็ต้องปิดแก๊สสิ่งใดเกิดก็คือเปิดขึ้นมาสิ่งนั้นย่อมดับก็คือปิดไป คือทำทุกอย่างให้เสร็จภายในภายในเรื่องเรื่องหนึ่งจะได้ไม่คั่งค้างหรือเกิดปัญหาเปิดน้ำก็ให้ปิดน้ำเห็นไหมคุยเรื่องนี้อยู่ในเรื่องการงานเรื่องนี้ก็ให้จบเรื่องการงานนี้ด้วยการสรุป สรุปให้เข้าใจเป็นเรื่องเดียวกัน การปฏิบัติธรรมคือการ แก้ไขพัฒนาตนให้เป็นบุคคลที่มีความรอบคอบ นะให้เป็นบุคคลที่มีการพัฒนา แล้วก็ปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมก็คือปฏิบัติการทางโลกด้วย อย่างไม่ขัดแย้งกันผู้ใดบอกว่า ปฏิบัติธรรมต้องไปวัด ทำงานก็อยู่กับโลกมันไปกันไม่ได้ อันนั้นก็คือเป็นผู้เริ่มต้นแต่ถ้าเป็นผู้เข้าใจในธรรมแล้วเนี่ยสามารถนำธรรมมาใช้กับชีวิตทางโลกได้ อย่างไม่มีผลต่าง อย่างไม่มีข้อกังขาหรือลังเลสงสัย เพราะว่าเขาธรรมชาติแห่งธรรมเนี่ยปรับไปได้ทุกสภาพเลยนะ ไม่ว่าสภาวะสภาพไหนนะแก้ไขได้หมด จริงๆเพราะว่าเมื่อก่อนแม่ชีก็เคยคิด ว่า ธรรมะมันต้องอยู่ที่วัด จะเอามาอยู่กับโลกซึ่งมีการโกหก มีการมดเท็จมีการหลอกลวง ชิงกันซึ่งทรัพย์หรือเบียดเบียนทางกายทางใจ แล้วมันจะมีศีลมีธรรมกันได้ยังไง เราก็ทำเองสิคะ เราอย่าไปวิ่งหาให้คนอื่นทำ เมื่อเราทำแล้วเรารู้แล้ว เราสบายใจ ศีลธรรมเนี้ยไม่ได้ไปขวางโลกนะคะแต่เป็นศีลธรรมที่เข้าใจในโลกไม่ได้ไปเปลี่ยนเขาแต่เราจงทำ อย่างพอดีพอเพียง อ่าเมื่อพอเพียงพอดี มันก็พอดีแห่งการกระทำแห่งวาจาแห่งใจนั่นแหละ เขาพูดไม่ดีเราก็พูดดีแต่ไม่ไปขวางเขา เราก็พูดในศีลในธรรมของเราอย่างเป็นกลางๆนั่นแหละถ้าเราไปตอบโต้กับเขาเขาสาดกิเลสใส่เราเราสาดกิเลสกลับคืนนั่นก็เป็นเขาเรียกว่ากิเลสของเรา ถูกไหมแต่ถ้าเขาสาดกิเลสมา เราก็แค่ฟังอย่างมีสมาธิอย่างมีสติมีปัญญา บางครั้งก็ปล่อยวางไป อย่างเข้าใจ ไม่จำเป็นต้องรู้ทุกอย่างนะไม่รู้บ้างก็ได้ผู้มีปัญญาเนาะ มีหน้าที่สามารถ สู้กิเลสได้ด้วยความนิ่ง สู้กิเลสได้ด้วยการเข้าใจในเขากิเลสเขาเนาะกรรมของเขาเนาะเราก็อย่าสร้างกรรมเพิ่มเท่านั้นเอง เรามีหน้าที่ทำไปไม่มีใครบังคับใจเราได้หรอกเราสามารถอยู่กับทุกสภาวะได้อย่างเป็นปกติเพราะอะไรเพราะเราเดินมรรคอยู่ด้วยศีลสมาธิปัญญานะคะเขาพูดไม่ดีเราก็พูดดีก็เป็นธรรมดา ไม่เห็นจำเป็นต้องพูดไม่ดีกับเขาด้วยใช่ไหมไม่เห็นจำเป็นต้องไปรวมกลุ่มหรือแยกกลุ่ม เราอยู่ได้ทุกสถานะอยู่ในทุกสถานที่อย่างเป็นปกติของเรา นะชีวิตเป็นของเรานะไม่ใช่เอาชีวิตฝากเขาไว้หมดเลยสุขทุกข์อยู่ที่เขาหมดเลยอันนั้นก็ไม่ใช่เดินผิดทางเนาะก็ต้องมาปรับแก้กันให้พอดีให้เข้าใจความเป็นจริงฉะนั้นเราพ้นทุกข์ได้นะคะด้วยการไม่ยึดถือในสิ่งต่างๆคำว่าไม่ยึดไม่ใช่ว่าไม่ทำ คือยังปฏิบัติหน้าที่ทางโลก ตามหน้าที่หน้าที่การงานยังต้องอาศัยใช้เงินทองมีบ้านช่องมีรถตามทานบารมีที่ทำมามีเพื่อนฝูง มีพ่อแม่พี่น้องเราก็ทำหน้าที่แต่ถ้าทำที่ตัวเอง อย่างดีแล้วด้วยศีลสมาธิปัญญามันจะทำหน้าที่ทุกอย่างได้ดีหมดเลย ทำที่เรานะไม่ใช่ไปวิ่งตามคนอื่นแล้วก็ปรับ ปรับไปตามคนอื่นหมดทุกข์เปล่าๆนะ อย่างเดียวที่ทำได้ คือทำใจ ทำใจให้เป็นธรรมนั่นแหละ เนาะ เมื่อใจมีธรรมเราก็สามารถอยู่ได้ทุกสถานที่นะ อย่าไปปฏิเสธความจริงเพราะว่าเราให้คนอื่นเขา เขามีศีลอย่างเรามันก็ไม่ได้เราไม่โกหกแต่เขาโกหกเขาไปนั่งทุกข์กับเขานี่มันไม่ได้นะเอาความสุขความทุกข์ไปแขวนไว้กับคนอื่นหมดเลยอย่างเดียวที่ทำได้คือรู้เท่าทันเห็นไหมคะ มีสติรู้เท่าทันจิตเจ้าของอย่าไปยึดมันรู้สิ่งไหนเราห้ามไม่ได้นะยังไงแล้ววิญญาณเขาทั้งทำหน้าที่รู้อยู่แล้ว แต่จิตก็แค่รู้อย่าไปเชื่อวิญญาณ ก็รู้ว่าอ๋อเขาทำหน้าที่ เราไม่ได้มีหน้าที่ไปยึดในสิ่งที่เขารู้ ไปยึดกายเป็นของเราความคิดความรู้สึกเป็นของเราอารมณ์เป็นของเราอย่างนี้ก็ตายเลย ทุกตายเลยนะอ่าฉะนั้นเราก็ต้องมาเรียนรู้ว่า ร่างกายนี้ก็แค่มาอาศัยเท่านั้นเองแล้วก็ตายตายไปแล้วก็แค่เปลี่ยน เปลี่ยนสังขารไปแต่เราถ้าต้องการมรรคผลนิพพานนั้นเราจะไม่เกิดอีกแล้วก็คือเราอย่าไปยึดในสิ่งที่รู้นั่นแหละเห็นไหมง่ายไหมอ่ามันไม่ยากนะแต่มันยากเพราะความไม่รู้นี่แหละเราจึงต้องมีเขาเรียกว่าอินทรีย์ในการต่อสู้กับ ศัตรูของเราก็คือกิเลสความโลภโกรธหลงเนี่ยตัณหาความอยากเนี่ยอุปทานความยึดมั่นถือมั่นนะ ให้มันลงสู่ไตรลักษณ์ให้มันลงสู่ไตรลักษณ์ไปทั้งหมดนะเพราะไตรลักษณ์เนี่ยเป็นสมบัติคู่โลกแล้วมันไม่เที่ยงมันไม่มีจริงหรอก มันแค่เปลี่ยนแปลงเป็นธรรมดาของมันเท่านั้นเองเราไปยึดถือทำไมสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลามันไม่ไม่มีจริงนะ อ่าความโกรธอยู่ที่ไหนหยิบมาให้แม่ชีดูหน่อย เห็นไหมความโกรธมันไม่มีนะแล้วเราจะไปยึดทำไมโลภมาเพื่อตนเองทำไมในเมื่อร่างกายนี้มันก็ไม่มีนะมันเป็นแค่ดินน้ำลมไฟประกอบกันขึ้นมา อ่ามันเกิดขึ้นมาใช้ชีวิตเราก็อย่าไปยึดว่าเนี่ยเป็นของเราเราแค่อาศัยเขานะ อาศัยเขามาสร้างความดีมาอบรมปัญญาอ่าเราจะได้ไม่ต้องไปเกิดอีกเนาะเกิดแล้วมันวุ่นวายไม่เชื่อก็ลองดูแค่วัฏฏะในในจิตเราเนี่ย แค่มีความทุกข์เนี่ย ก็ดิ้นรนมากมายแล้วเห็นไหมอ่านั่นทุกขังเห็นไหม แต่ให้มองลงไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนัตตาไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอกมันก็จะกลับมาสู่จิตที่ว่างใสอยู่มีสติรู้อยู่เห็นไหมคะอ่าให้มีวิธีเขาเรียกว่าให้มีวิธีในการปฏิบัติด้วยสติและปัญญาเนี่ยอ่ บ่มเพาะสติปัญญาให้เกิดขึ้นจนกลายเป็นชวนะความชำนาญนี่แหละ เราจะได้รู้ว่าไอ้ที่มันทุกข์มันหนักๆนี่เอ้าเราไปยึดนี่นะเราจะได้ปล่อยทันทีเลยพอปล่อยแล้วมันก็ว่างสิมันโล่ง อ่าเพราะเราไม่เคยนะเรามัวแต่เกิดมาเพื่อยึดนะทีนี้เราเกิดมาเพื่อวางดูบ้าง เราจะได้มีความสุขกับการที่ได้ปล่อยวางได้ว่างมีสติรู้ไม่ประมาทอยู่อย่างนี้นะนี่แหละคือทางพ้นทุกข์ของเราล่ะ เพียงแต่เพราะเราไม่รู้นะเราจึงไปยึดสิ่งต่างๆเป็นตนของตน บางคนก็ไปอาศัยความว่างไปเขาเรียกว่าหนีไปอยู่ในความว่างนะไม่มีอะไรไม่มีอะไรปฏิเสธไปหมดเนาะแล้วก็บอกว่าตัวเองบรรลุธรรมแล้ว นั่นก็ไม่ใช่อีก อ่า เพราะว่ามันมีมากกว่านั้นอีกนะ ก็คือมากกว่าความว่างนั้นคือว่างในว่างก็คือว่างอย่างไม่ยึดถือในสิ่งใดนะ อ่ามันว่างตลอดว่างจากอารมณ์ว่างจากความคิดว่างจากความเป็นตัวตน ว่างจากความจำว่างจากความความ ไม่ยึดในความรู้นั่นแหละ เขาเรียกว่าจิตว่างเองจากการไม่ยึดสิ่งต่างๆเขาว่างของเขาเองไม่ต้องไปทำให้ว่างหรอกยังไงก็ว่างถ้าเกิดไม่ยึดนะคะค่ะวันนี้ก็ขอแสดงธรรมแต่เพียงเท่านี้ก็ใช้เวลา อพอสมควรก็ขออนุโมทนากับทุกท่านให้เจริญในศีลในธรรมเจริญทั้งปัญญาด้วยทางเดินแห่งมรรคองค์แปด ทางมัชฌิมาปฏิปทาทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อไหร่ เราปฏิบัติเดินตามมรรคเมื่อนั้นอริยะย่อมเกิดขึ้น ย่อมพ้นทุกข์ได้แน่นอนนะคะก็ขออนุโมทนาสาธุกับทุกท่านขอให้เจริญในธรรมยิ่งๆขึ้นไปค่ะ